เราแถวฝั่งธน ในพื้นที่หลักสองนะครับ ผู้ต้องหากับของกลางนี่คดีนี้เราจะส่งให้ ครับนะ ตลาด นะตลาด
ก็คุณบอกของดี ดูดิเอาไหมผม ว่าคุณได้ผมสองทีเลยเนี่ย
โอ้บอกว่าเอเดียว
อาจจะเป็นรถเก๋งเล็กหรือ หรือมอเตอร์ไซค์มารับจากรถเลย มารับจากรถเลย
เราทยอยลงเหรอครับ
ทยอยลง
จ็อบนี่คือหมายถึงเป็นคนส่งยาให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปรับไปขนมาแล้วก็เป็นคนกระจาย
อ๋อ
ครับ
ทีนี้สาเหตุที่เขาทำเพราะอะไรครับอยากได้ตังค์มาใช้หรือว่า
เอ่อจริงๆเราไม่รู้หรอกแต่ว่าส่วนมากก็พวกนี้ก็คืออยากอยากได้ได้เงิน
ครับ
นะครับอยากได้เงินที่ง่ายนะได้ง่ายนะครับนะครับเพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่า รับจ้างขนทิ้งก็แสนสองแสนนะครั้งนี้ก็แสนห้า นะครับแสนห้าแล้วก็มาแบ่งกันมันก็ใช้เวลาจริงๆเนี่ย ผมว่าวันสองวันนะก็คงอาจจะมีมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ในส่วนของผู้ต้องหาครับประกอบอาชีพอะไรไหมครับตัวผู้ต้องหา ที่ก่อเหตุ
เอ่อเท่าที่รู้เนี่ยนะก็เขาก็เปิดร้านซ่อม นะเอาใช้เขาร้านซ่อมแล้วกันแต่ว่า มาร้านซ่อมมอไซค์นะครับนะร้านซ่อมมอไซค์นะครับแล้วก็ เวลานั้นก็เหมือนรับจ็อบ นะครับมีกลุ่มก้อนเขาซึ่ง นะครับ ตอนนี้เราก็คนที่ร่วมกระบวนการเราก็ รู้ข้อมูลมาแล้วซึ่งต่อไปก็คงต้องออกหมายจับว่า ถ้าพบเห็นรถลักษณะ กึ่งตู้รถตู้รถทั้งหลายที่ที่สามารถบรรจุบรรทุกได้แบบนี้จอดค้างไว้จอดทิ้งไว้ นะไม่ว่าจะตามปั๊มน้ำมันก็ดีลานจอดรถก็ดี นะครับขอให้ช่วยแจ้งมายังที่หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ นะซึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยจัดระบบในการรับแจ้งไว้เนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเราแถวฝั่งธน ในพื้นที่หลักสองนะครับ ผู้ต้องหากับของกลางนี่คดีนี้เราจะส่งให้ ครับนะ ตลาด นะตลาด
ก็คุณบอกของดี ดูดิเอาไหมผม ว่าคุณได้ผมสองทีเลย
โอ้บอกว่าเอเดียว
เนี่ย
อาจจะเป็น รถเก๋งเล็กหรือ